สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ มาล้านพาพี่พ่อน้องมาใส่จุ่มกุ้งมันมืดเด้อครับ
มาใส่ยามมื้อแลงเนาะ ว่าใส่กุ้งนี่เราต้องใส่ซี่คำๆแน่จ้ะ เราก็ใส่เหยื่อ สูตรพี่น้องเพิ่นบอกมานะจ้ะ คือเอาใส่ห้ำแล้วก็กะปิแล้วก็แช่อาหารให้ ให้เพิ่นนิ่มเนาะจ้ะแล้วก็จังมาคลุกใส่กันเนาะ แล้วก็ให้บ่าวราญ ลองเอามาใส่เบิ่งจ้ะ ว่าสิเข้าหน่อยเข้าหลายบ่เนาะจ้ะแต่ว่า กุ้งสาแถวนี้คงคือสาอยู่หน้าหนองเนาะอันนี้ก็ กุ้งเพิ่นก็มีหลายอยู่จ้ะ แต่ว่าเราได้สูตรเหยื่อเด็ดมา อาจสิเข้าหลายกว่าปกติก็ได้จ้ะกับมื้ออื่นจังมารอลุ้นเบิ่งเด้อจ้ะ ถ้าน้องก็สิบ่ได้ย่างนำไปถ่ายตอนบ่าวราญใส่เด้อจ้ะ ก็จะมาพ้อกันอีกเทื่อนึงช่วงเช้าเด้อจ้ะ กลับผามาตอนนี้เช้าแล้วเด้อจ้ะโอ้บูดก็บ่มาอีพอ
ลองใส่วุฒ ไปน้อง บ่เอา
หมานบ่เข้าบ่
แรกหมาน
สวดอยู่บ่าว กุ้งมี
นี่เบิ่งกันหน่อย
ตัวบ่ใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่อันไหน
แต่ว่าอู้แต่ว่าหลายอยู่เด้อจ้ะ
นี่เยอะพี่
อืมมันมาน
หาเบิ่งทุกคนพี่ วัดเด็ดบ่
ใส่จักหลังอยู่นี่คุณเลยหลังนึงใส่จักหลังอยู่นี่สามบ่
หึ ที่นี่นี่มีใช้สามหลังหลังหนึ่ง วันซ้ายเลยขึ้นขึ้น นี่อยู่
มาขึ้นมาพี่ อ้าวที่บัดนี้ โอ้โหตัวขาวใสๆเลยจ้ะ เห็ดกุ้งจอมก็สิไข่ได้เนาะบ้านเนาะ
แม่นอยู่ เฮ็ดเป็นอยู่บ่
เป็นแล้วเนาะ เสียบบ่เสียบบ่ฮู้เหมือนกัน
ฮึฮึ
แต่ว่าเป็น อ่า
พี่พี่ยังตัวนึง มันตัวนึงไหมสองสาม
หลังที่สองจ้ะโอ้ยพอ
โอ้เกาะเกาะ เกาะหญ้าโอ้ยจุ่มคือเป็นแบบนี้ โอ้มันออกเบิดบ่แบบนี้
ออกเบิดแล้วกันเห็นเนี่ย
อุ้ย
มันมีกุ้งพ่อโตเลย
เอา
มีเอาพ่อสิบโตแล้วเนี่ยเห็น
ตุ่มคือเป็นแบบนี้ตอนเอาลงคือมันเป็น
เป็นโผดว่าเบิง
แม่นบ่
ใส่กลางคืนเนาะ
เอ้ามันเกาะอยู่จังไหนซะเนี่ย
เกือบบ่ได้กิน
ฮึ เขานี่โอ้ เพิ่นก็ใส่ดูคือกันเนาะเจ้าของเพิ่น ตัวงามนี่เนาะ
จะใสดีฮะ
น้ำใสดีเลย
ก็เขาอยู่เด้อจ้ะแต่ว่า
เขาอยู่แต่เพิ่นแนมเห็นในกุ้งเพิ่นบ่ตื่นเนาะ
เนี่ยบ่ค่อยเห็นเนาะ แม่นจ้ะ ว่าก็เขาพอได้อยู่ได้กินอยู่
ให้ล้างหลายเติบอยู่
มา
หาดเพิ่นใส่ดูอยู่เด้ หาเพิ่น ให้ล้างซ้ำก็ถือว่าเขาแน่อยู่ โอ้ โห
อุ้ย
สวย
เบิ่งหลังนี่เป็นจังไดจ้ะ
น้ำ
ตอนเพิ่นมาใส่กลางคืนเพิ่นว่าตาเป็นแดงๆอยู่เพิ่น
กุ้งเพิ่นจับมันรอบข้างนี่ เรียบหลาย
แล้วน้ำใสงามดีเนาะ
นี่
แล้วตัวนี้ออกฟ้าๆเขียวๆเนาะ
นี่น้อยน้ำสีทะเลเนาะ
คือน้ำทะเลแฮง
แต่ว่า ผิดอย่างแต่ว่าเพิ่นเลิกคุณ
เลิกแฮง
อืม นี่บ่
บ่เข้าปานใดเด้อเนาะ ก็เข้าอยู่แต่ว่าก็บ่บ่เต็มที่คือเห็นตากุ้งเนาะ
เขาอยู่ ทางบ่ แม่น
ว่าน้ำเพิ่นเลิกแฮงแล้วจ้ะ
เพิ่นเพราะว่ากุ้งนี่เพิ่นสิเวลากลางคืนเพิ่นสิบ่ค่อยอยู่ลงเลิกเพิ่นสิอยู่รอฝั่ง แต่ว่าบ่สมบ่สมกับเห็นกุ้งเด้ ตัวนี้หยุ่มจนสิออกบ่ได้ฟองเพิ่น ใช่ล่ะคือเห็นแต่หนวด ฮะ
เข้าบ่
ตัวบ่ใหญ่ เอาบ่หลายทอม่อน น้ำตื้นครับ
มันเลิกแข้งโพด
เลิกโพด
โอ้นี่จ้ะดวงอาทิตย์โอ้งามแฮง เก็บเล็กผสมหน่อยไป ใส่จักหลังละมองน้ำเลิก
สี่
บุ้ย
<laughs> ใส่แบบหลายหลัง
เห็นตากุ้งจ้ะเนาะ
แม่นกุ้งมีแซ่บมันขัง สูตรใส่น้ำตื้นบ่ได้ แรงแกงใหม่
แล้วก็คักเบิ่งใส่น้ำเลิก <laughs> โอ้ย
เอา
น้ำ
เห็นกุ้งหลายเลยแต่นอกเป็นแต่เขาดี
น้ำก็งามขนาดจะใสดีแฮง
น้ำเป็นน้ำดินเหลืองนี่ เป็น น้ำใสดีบันน้ำบ่มีแนวลง นี่เขาแน่อยู่แต่ว่า
หลังละเล็กละน้อยจ้ะ
หลังมันบ่หลาย มันตัวน้อยอยู่ เขาแน่อยู่แต่ว่าเป็นตัวบ่ใหญ่เนาะ
แต่ว่าใสงามเนาะ
แม่น
หลังนี้
ไรซะ
สาคนละหน่วยเด้อจ้ะ
คนละหน่วย
โอ้หักขาด หุ่นกุ้งอยู่ทางนอกก็มีเต็มเนี่ย ก็เขาบ่หลายเนาะ
เขาอยู่บ่หลายเป็นตัวน้อยเฮ้ ตัวบ่ใหญ่เนาะ ถ้าเป็นตัวใหญ่เติบแต่รุ่นที่ใหญ่ก็หลายเติบอยู่แต่ว่ามันเป็นตัวน้อย
นั่นละบ่อยากใส่บูทมาเป็นจั่งใด
บ่ดีบ่บ่ดี
หลงค่ะหลงหลงก็หลงคัก
โอ้หลังเขานี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่หลัง
โอ้แนมไปเห็นโตกุ้งอยู่จ้ะหลังนี้แสดงว่า เขาหลายแล้วก็โตงามอยู่เนาะ
ออกก็มี
พาไปใส่ตุ่มผู้จักมื้อนี่เด้อบ่าว ไปหาตัดเอาไม้มาเฮ็ดกระตานำ
พี่น้องใส่บ่เลย
<laughs> พี่น้องเพิ่นก็ใส่คักเนาะ
ใส่ครับ
โอ้โหแล้ว ก็ต่างไปเล่นซั้นแหล้ว
อาบน้ำแต่เช้า
โอ้ฉันน้องยังอาบตั้งแต่ตีสี่อยู่ อาบแล้วก็ไปใส่บาตร โอ้หลังนี้โอนโตนอยู่จ้ะ เอา
หลายเติบเนาะ
แม่นเอาที่
ได้คือลังนี่เบิดนี่ไข่อยู่นี่ พุ่นน่ะ ตัวใหญ่แท้เด้ พุ่น
โอ้ยเป็นไงจ้ะ
นี่
โอ้ยตัวกุ้ง อืม
นี่นะครับ
อืมเขาอยู่จ้ะ
ผมก็มี
โอ้มีแต่ตัวงามๆเห็นน้องเด้งน้องเด้งเลย โอ้อ่อนโตนอยู่เด้อบ่าว ตำเจียว ขาบหนึ่งอิ่มพอดีเลยเนี่ย
นี่ กินตัวหนึ่งบ่เบิดกิน นะ โดนเลย เออ เออครับ
มามามีพ่อสามตัวบ่ น้ำเลิกๆเนี่ยคือซองคักแท้
เขาอยู่ บ่ปานใด บ่คือน้ำสิ มันทำมันมีคาใส่นั่นสิเข้าดี เพราะว่า กุ้งมันจังขึ้นเพิ่นสิขึ้นมาเลาะฝั่ง นี่บ่อยู่
ตัวใสงามคักเนาะ
นี่
เจ้า
เป็นน้ำน้ำเหมือนกัน ใส่พอได้อยู่ได้กินเนาะ
นี่จ้ะ
พอได้ซื้อกับข้าวยามมื้อเช้าครับ
เขาบ่ มายามหลังนี่คือมานำกันเลยเด้อ อ่ะแล้วสองหลังสุดท้ายแล้วจ้ะ อ่าหลังสุดท้าย เรื่องจังแก่มือใหม่เบาๆ ทำไม่แนวไปใส่ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ก็ว่าสิไปเบิ่งปลาจ้ะอิหยังเลยเทิงหั่น
งู
อ้าวหูเข้า
งูปลา
ยื้อ ออกแนวไหนล่ะบาดนี่ เอาทิ่มเลย
กินเลยเนาะ
กุ้งมีบ่ ฮะ
กุ้งก็มี
มาแล้วก็จับคอออกเลย
ง่าย
<laughs> เอิ้นว่าวินมาออกให้ เอาวินมาแค่ไหนก็งู ละละละพ่อเสร็จแล้วเปล่าให้ออกหูหั่นละ
เอาไปหยังล่ะ
<laughs> บ่วินเอ้ยมองงูออกซอยอ้ายเจ้าแม่ <laughs> ว่าได้สิเล่นห้องไว้มองจังเนี่ย
ยายยายยายดิ
กำคอเลยบ่าว กำคอเลยงูปลาบ่มีพิษ
ถ้าบ่ถ้าบ่อันนี้น่าสิเดียมก็สิจับของ
น่ากินเดียวยัง ยี่
ฟองกับพี่ล่า
คนคิงลุก กำคอเลยไอ้กำคอเลย บ่ได้ได้กุ้งย่ำบักหลายหนึ่งที่บ่ได้กุ้งแนมเห็นขาวๆอยู่ เออเออเออน่ะกำเลยเท้ากำเลย
มา เออ หาง ไม่หาง
ดึงหางบ่บาดนี่โอ้ยไว้ๆนะกระเดียมดิ
เนาะหนูออกเป็นสิจับไม้หางนิดนึง
ยี่ นางกระเดียมเพิ่นที่ละเว้ย มันไม่แนวจับเลยน้องงูเนาะ
โอ้
บ่มีพิษก็ย้านคือเก่าเดียม
นักกีเดียมคือ โดนเลย
อืมจ้ะ
โอ้ยโจกกู นะ
อืมเต็นลงมาแล้วจะหยิบใส่ อืมหลังสุดท้ายแล้วเด้อจ้ะ
หลังงูเข้า
กุ้งเฮา ก็พอได้อยู่ได้กินนี่เนาะบ่เนาะ
แม่น
จ้ะตัวใสๆเลย
เอาได้หลายก็บ่หลาย
กูก็ได้หลายเติบอยู่ ได้เป็นถ้วยหน่อยอยู่เนาะบ่เนาะ
แม่น
ได้กินคาบหนึ่งบ่เบิดดอกจ้ะ
ใส่ล่ะ เต้นเต้นมัน
เดี๋ยวซะน้องก็สิเอาแบ่งให้น้องนำเนาะเอามาใส่อยู่ซาน้องแล้วก็สิ
แม่นครับ
เอาไปฝากยายเพิ่นนำจ้ะแต่ว่ามื้อนี้เฮาคือสิบ่กินแล้วเนาะว่าเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป ใส่ตุ่มกุ้งหาอยู่หากินอยู่นำ ไร่นำนาคือเก่าเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้วันสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้าอยู่ดีมีแห่งร่ำรวยร่ำรวยจ้า
บ